ไก่นอบัดนี้ คุข่อย <laughs> แบ่งก่อน เบิ่งเอาบัดนี้มาเบิ่งเอา โอ้ย เนี่ย ยางออกจังสี่คนกะมวนพี่น้องเอ้ยยอดน้ำกรดกะคักวะ มวนเด้ ถ้าบ่มีอันขล้นนั่นมันบ่มวนนั่น ออกจังสี่หยอดเหมือนมือก็ได้ ต้นนี้ได้3กระโปแล้วต้นนี้ ได้3ถ้วยแล้วนะครับ ต้นนี้ นี่สวยๆเลยนะครับ มาดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ได้2ครับ ต้นนี้ได้2นะครับ ไม่ออกเท่าไหร่ แต่ก็ เกินครึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ มาดูต้นนี้นะครับนี่ ได้3นะครับ ต้นนี้จะได้3กระปูแล้วนะครับ นี่ครับคือต้น ข้างบนคุนะครับ จะใช้คุ ตรงแล้วก็ ตอนเช้ามาหยอดน้ำกรดก็คือ เทลงถ้วยนะครับ นี่ครับ แล้วมาเทลงถ้วย มาเทลงกระโปะนะครับ แล้วก็มาหยอด นี่ ครับ เรียบร้อย นี่ วึบ ชุบ ใส่ลงไป โอเคนะครับ นี้ นี่ บนคู่ ต้นที่3นะครับ เรามาดูต้นต่อไป อ้าว ใส่อย่างนี้ก็มีนะครับ คือบ่ออกเท่าไหร่นะครับ มันบ่ออกเท่าไหร่นะ เราก็จะเอา กระโปรงเทิงลงมานะครับ เอากระโปรงลงมา นี่ นี่ก็ยอที่เก่า หยอดนะครับ เรียบร้อย โอ้ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ นี่ การหยอดน้ำกรด ที่ถูกต้อง โถตัวนี้2โอเคนะครับนี่ พูนเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นท็อปกัน นี่ครับต้นท็อป หมดสวนนี่ได้บ่พอ2ต้นเลยครับ เบิ่งแน่พี่น้อง อีหยังอันนี้ โพน โพน เบิ่งอยู่คู เกือบเต็ม เบิ่งแน่พี่น้อง ได้แนวนี้หมดทุกต้นเด้หมดสวนนี่ คือสิม่วนวะ หมดสวนนี่เพิ่นบ่พอหาต้นอันใดแนวนี้นะ โว้ย ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน นี่ เบิ่งเอาบัดนี้ กระโปะกับเมดแล้วด้านหากระโปะมาให้แม่
ตามดอก
มาดูวิธีหยอดน้ำกรดที่ถูกต้องเขาทำกัน <laughs> เขาหยอดน้ำกรดที่ถูกต้องครับ นี่แกะออกมานะครับ
หมอเด้อ
แกะออกมา นี่ก็แกะออกมานะครับ นี่ต้นท็อป ไม่ใช่เฉพาะนี้นะครับมาดูนี่อีก เบิ่งให้ทัวครับ เบิ่งให้ทัว พี่อยู่เทิงอีกกระโปหนึ่ง นี่อีกกระโปหนึ่งอยู่พี่ อันนี้มาใส่ ตัวนี้มั้ง นี่มาใส่ตัวนี้ จุกมา แบ่งกันนะครับ
ไม่ต้องกดแล้วเนาะ เราจะเป็นหมูจ้ะ
แล้วมันอยู่ข้างบนมันลมพัด
โอเคได้แล้ว
เรียบร้อยนะครับ แบ่งกันตัวนี้อีก โอ้ อลังการนะครับต้นนี้ นี่
เนี่ยมันก็ได้
ถ้าโฆษณาขายยาจะคุณสิได้ขายเนาะยาท่าแผล แต่ว่าเสียใจครับไม่ได้โฆษณาอะไรเลยไม่ได้ทา ไม่มีสปอนเซอร์นะครับก็เลยไม่โฆษณาว่าใช้ยาอะไร ดูไหมว่า คนที่มีฝีมือ นี่
โอเค
โอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับต้นนี้ โอเคเลย นี่ทำไม่ใส่นะ
มันแม่นบ่
ใช่เอามาจากคุกเลย
ใส่นะใส่คุนี่แหละ
สวยเลยนะครับ นี่คือการโชว์
นี่แหละวางไว้ตรงนี้แหละ
วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็มา โอ้ได้การเลยครับ หนึ่งต้นนะครับเนี่ย
แต่กี่กระปุก
กี่กระปุกวะ